สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทบทวนพยัญชนะไทยหมวดสัตว์คลิปที่สองค่ะ พยัญชนะไทยหมวดสัตว์มีทั้งหมดสิบสองตัวค่ะ ได้แก่ กอไก่ คอควาย งองู ชอช้าง ตอเต่า นอหนู ปอปลา ผอผึ้ง มอม้า ลอลิง สอเสือ และฮอนกฮูกค่ะ พยัญชนะไทยหมวดสัตว์วันนี้เราจะมาทบทวนทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ได้แก่ตอเต่า นอหนู ปอปลา และผอผึ้งค่ะ เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอเต่า ตอเต่า นอหนู นอหนู ปอปลา ปอปลา ผอผึ้ง ผอผึ้ง ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆตั้งใจดูให้ดีๆนะคะ ว่าพยัญชนะตัวไหนเอ่ยที่หายไปนะ ดูดีๆนะคะ ตัวอะไรเอ่ยที่หายไป จับเวลาค่ะเฉลย พยัญชนะที่หายไปคือนอหนูค่ะ ข้อต่อไปเด็กๆดูดีๆนะคะ ตัวอะไรเอ่ยที่หายไปนะ จับเวลาค่ะเฉลย ตอเต่าค่ะ ข้อต่อไป พยัญชนะตัวไหนเอ่ยที่หายไปนะ ดูดีๆนะคะ ไปจับเวลากันเลยเฉลยคำตอบก็คือ ปอปลาค่ะ ข้อต่อไป พยัญชนะตัวไหนเอ่ยหายไปนะ จับเวลาแล้วนะคะ เฉลยค่ะ คำตอบก็คือ ผอผึ้งค่ะ แบบฝึกหัดต่อไป พยัญชนะในข้อใดไม่เข้าพวก ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง หรือว่าข้อที่สามคะ จับเวลาค่ะ เฉลย คำตอบก็คือ ข้อที่สอง นอหนูค่ะ ข้อต่อไป พยัญชนะใดไม่เข้าพวก ข้อที่หนึ่ง สอง หรือว่าสามคะ จับเวลาค่ะ เฉลย คำตอบคือ ข้อที่หนึ่ง ปอปานั่นเองค่ะ ต่อไป พยัญชนะใดไม่เข้าพวก ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง หรือว่าข้อที่สามคะ จับเวลาแล้วนะคะ เฉลย ข้อที่สาม ตอเต่าค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ พยัญชนะใดไม่เข้าพวก ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง หรือว่าข้อที่สามคะ จับเวลาค่ะ เฉลย คำตอบก็คือ ข้อที่หนึ่ง ผอผึ้งค่ะ จบแล้วค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ